วันนี้นะคะมาแนะนำหนังสือเกี่ยวกับเรื่องของการเงินที่ทำให้เอมีความรู้ในเรื่องของการเงิน แล้วก็ทำให้เอปลดหนี้ได้ด้วยนะคะ มีหนังสือเล่มอะไรบ้างมาแนะนำกันเลยนะคะ หนังสือเล่มแรกนะคะที่เออ่านนะคะ ก็คือเรื่องของ Money หนึ่งศูนย์หนึ่ง เล่มนี้เลยนะคะ ของโค้ชจักรพงษ์เมธพันธ์ The Money Coach ค่ะ เล่มนี้เข้าใจง่ายๆนะคะ แล้วก็เอชอบมากๆ เพราะว่าทำให้เราอะ เข้าใจเรื่องของการเงิน เขาจะบอกว่าเริ่มต้นนับหนึ่งสู่ชีวิตการเงินอุดมสุขเล่มนี้เลยนะคะ จะทำให้เอเข้าใจเรื่องของการเงินมากขึ้น และก็เข้าใจในเรื่องของทำให้เราปลดหนี้ได้ มีทั้งหมดนะคะ ทั้งหมดเลยเล่มนี้นะ เอารีวิวเล่มนี้ก่อนนะจ๊ะ เล่มนี้จะมีทั้งหมด สิบห้า บทด้วยกัน เอเคยทำรีวิวไว้ให้แล้วใน YouTube นะคะ เล่มนี้เอทำให้แล้วในส่วนของรีวิวในแต่ละบทแต่ละบท แต่เล่มนี้จะบอกเลยว่าเป็นหนังสือเล่มแรกที่อยากให้ทุกคนเริ่มอ่าน แล้วก็เข้าใจในเรื่องของการเงินค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ เอก็เริ่มอ่านหนังสือของโค้ชหนุ่มมากขึ้นนะคะ ก็จะมีเล่มนี้ที่เซนเซนแปะนะคะ คุณวิทูลสูงกิจบูลก็คือหนังสือเล่มนี้ Money Summary ค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ ก็จะสรุปเรื่องเงินให้เข้าใจง่ายในหนึ่งเล่มทำให้เราเข้าใจง่ายๆ บางคนเข้าใจว่าการเงินเป็นเรื่องที่ยุ่งยากนะคะ การเงินเป็นเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกว่าอุ๊ยมันยากจัง ใครบางคนใครบ้างคะที่ไม่ชอบเรื่องตัวเลข แต่เอจะบอกแบบนี้ค่ะว่าถ้าเราเข้าใจชีวิตตัวเราเอง เราจะเข้าใจว่าเราต้องการเงินเท่าไหร่ การเงินจะเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆ และหนังสือเล่มนี้นะคะทำให้เราเข้าใจง่ายๆ เพราะว่าเหมือนกับสรุปหนังสือเล่มนี้มาเลยสรุปเล่มนี้มาเลยนะคะ แล้วก็ทำให้เข้าใจเรื่องของการเงินง่ายๆ เล่มนี้เอทำไว้แล้วเช่นเดียวกันนะคะ ทำรีวิวหนังสือไว้ให้แล้วใน YouTube เช่นเดียวกันนะคะ เล่มนี้เป็นเล่มที่อ่านง่ายและเป็นตัวการ์ตูนด้วยนะคะ เพราะว่าเซนเซนแปะเองอะค่ะ คุณวิทูลสูงกิจบูลน่ะจะเป็นคนที่ชอบสรุปหนังสือที่อ่าน แล้วก็ทำให้เข้าใจง่ายเหมือน short note นะคะ ทำให้เข้าใจง่ายๆ จะมีทั้งหมด สี่สิบ บทด้วยกันนะคะ เอก็ทำไว้ให้แล้วเช่นเดียวกัน ไปหาได้ ไปหาอ่านมาได้นะคะ หาอ่านได้หรือว่าไป ไปดูที่เอสรุปรีวิวไว้ให้ก่อนก็ได้ หรือว่าให้เอสรุปหนังสือไว้ให้ก่อนก็ได้ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็ไปซื้ออ่านนะคะ ทำให้เราเข้าใจง่าย แล้วหนังสือเล่มนี้นะคะ เขาบอกเลย เขาบอกว่าหนึ่งเลยเป็นประโยชน์ เป็นประโยชน์ทำให้เราเข้าใจง่าย แล้วก็เป็นภาพอย่างที่เอบอกมันเป็นภาพการ์ตูน ทำให้เราอ่านง่ายๆ ประหยัดเวลา อ่านจบภาย เชื่อไหมว่าอ่านจบภายในสามชั่วโมง หนังสือเล่มนี้ อ่ะแล้วก็ครบถ้วนด้วยเนื้อหาพื้นฐานในเรื่องของการเงินค่ะ แล้วก็สองเหตุผลที่ควรรู้เรื่องการเงินก็คือเงินไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิต แต่หลายอย่างในชีวิตต้องใช้เงินถูกต้องไหมคะ สอง สองจุดสอง ทักษะการเงินคือพื้นฐานสู่ความสำเร็จในชีวิตด้านอื่นถูกต้องไหมคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่การเงินของเราดีชีวิตทุกด้านของเราก็จะดีตามด้วย เรียนรู้ครั้งเดียวใช้ได้ตลอดชีวิตอ่ะ เหมาะกับใครบ้างเขาบอกว่าคนอยากประสบความสำเร็จทางด้านการเงิน คนมองหาหนังสือการเงินเป็นเล่มแรก แล้วก็คนอยากซื้อหนังสือเกี่ยวกับเรื่องของการเงินอ่านง่าย ให้คนที่ห่วงใยอ่าเหมาะเลยนะคะสำหรับหนังสือเล่มนี้นะคะ เล่มต่อไปนะคะก็คือหนังสือเล่มนี้ที่ของคุณพอพลาดไม่ได้เลยนะคะ ในหนังสือเรื่องของมั่งคั่งทั้งชีวิตนะคะ Money Mastery นะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นหนังสือที่เอกำลังจะทำรีวิวนะคะ เอเริ่มอ่านแล้ว แล้วก็เข้าใจง่ายๆ คุณพอนะคะ อยากให้ทุกคนในประเทศไทยมีแนวความคิดคล้ายกับคุณโค้ชหนุ่มเลย คล้ายกันแบบไหน คล้ายกันก็คือว่าอยากให้คนไทยเข้าใจเรื่องของการเงิน ถ้าคนไทยเข้าใจเรื่องของการเงิน ประเทศของเราจะไม่เป็นประเทศที่กำลังพัฒนาแน่นอนค่ะ เพราะว่าพอเราเข้าใจเรื่องของการเงินส่วนบุคคล ส่วนตัวเราเองเราจะไม่มีปัญหาการเงิน เศรษฐกิจของบ้านเราจะดีขึ้น การเงินของเราจะดีขึ้นนะคะ อันนี้คือเป็นสโลแกนที่คนที่มีแนวคิดเหมือนกันมาเขียนหนังสือ แต่แค่คนละเล่ม แนวความคิดที่เอกำลังอ่านอยู่นะคะ คล้ายๆกันเลยค่ะ คล้ายๆกันเลย เดี๋ยวเอจะมารีวิวให้นะคะสำหรับหนังสือเล่มนี้นะคะ เดี๋ยวขออ่านจบก่อนแล้วก็จะจะมารีวิวให้ หรือเดี๋ยวอาจจะมาเป็นรีวิวเป็นบทๆให้ก่อนนะคะสำหรับเล่มนี้ดีมากๆนะคะหนึ่งบทที่เออ่านนะคะ แล้วรู้สึกว่าแบบมันโดนอ่ะ มันโดนคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวเอาให้ยกตัวอย่างให้ดูนะคะ ในเรื่องของยิ่งออมยิ่งจนลง เคยสงสัยไหม เดี๋ยวเอจะทำบทนี้ให้นะคะ ยิ่งออม ยิ่งจนลง ทำไมยิ่งออมยิ่งยิ่งจนลง อ่ะ แล้วก็อันนี้คือสามเล่มนี้นะคะ ที่อยากแนะนำนะคะ แล้วก็หนังสือที่เป็นอันนี้คือของคนไทยเขียนเนาะ นี่คือของคนไทยเขียน แล้วก็หนังสือที่แปลไปแล้วทั่วโลกอีกเล่มหนึ่งที่อยากแนะนำก็คือ The Richest Man in Babylon นะคะ เศรษฐีชี้ทางรวยค่ะ เล่มนี้เลยนะคะ ไปหาซื้ออ่านได้ เอทำรีวิวไว้ไว้เช่นเดียวกัน ทำรีวิวไว้ให้แล้วนะคะ เล่มนี้จะเป็นเหมือนนิทานนะคะ แล้วก็พูดถึงเรื่องของการเงินนะคะ ซึ่งดีมากๆ มันเป็นหนังสือชุดของพ่อรวยสอนลูกนะ หนังสือเล่มนี้นะคะ ไปหาอ่านได้นะคะ แล้วก็หนังสือที่เป็นแนวคิดที่อยากจะให้ทุกคนอ่านเพื่อที่จะเป็นพื้นฐานในเรื่องของการเงินนะคะ ทำให้เราเข้าใจเรื่องของ mindset นะคะ มีเล่มนี้เลย ในเรื่องของนิสัย เงินล้านค่ะ นิสัยเงินล้านของของ ไบรอัน เทซี่นะคะ ว่าแนวความคิดนิสัยเงินล้านของมหาเศรษฐีเป็นแบบไหนเป็นยังไงไปหาซื้ออ่านได้นะคะ อันนี้จะเป็นหนังสือหนังสือที่หายากเหมือนกันนะ แต่ว่าเดี๋ยวถามไม่ได้ซื้อที่ไหนนะจ๊ะ แล้วก็อีกเล่มหนึ่งพ่อไม่รวยก็รวยได้ของ ไบรอัน เทซี่ เช่นเดียวกันนะคะ ไบรอัน เทซี่ จริงๆเล่มนี้มันจะมีเล่มเดิมเลยก็คือเล่มนี้แหละ เหมือนกันเลย แต่เขาอันนี้มาปรับปรุง เป็นเล่มนี้ ซึ่งจริงๆเหมือนกัน เหมือนกันเลยนะคะ ไปซื้ออ่านได้สองเล่มนี้ หนังสือเล่มนี้จะหาง่ายกว่า เล่มนี้จะ น่าจะหายากกว่านะคะ เพราะว่ามันเป็นเล่มเล่มเก่า เล่มเก่า แต่อันเล่มเนี้ย หาซื้ออ่านได้เลยนะคะ ของ Brian Tracy เช่นเดียวกัน เหมือนกัน แล้วก็อีกเล่มหนึ่งที่อยากแนะนำก็คือเรื่องเล่มนี้เลยของ T. Harv Eker ถอดรหัสลับสมองเงินล้านค่ะ เล่มนี้เอทำรีวิวไว้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับใน YouTube นะคะ ก็ไปดูได้นะคะ ดูใน playlist ของ เอ ได้นะคะในหนังสือใน podcast นะคะสำหรับทำหนังสือเล่มนี้อ่ะหลังจากนั้นนะคะ เรื่องของการลงทุน พอเราเริ่มมีเงินแล้ว เราอยากที่จะอ่ะอีกเล่มหนึ่งที่อยากแนะนำเป็นเศรษฐีเงินล้านด้วยตนเอง อันนี้ก็อาจจะหาซื้อค่อนข้างยากนิดหนึ่งเป็นหนังสือเก่านะคะ เป็นเศรษฐีเงินล้านด้วยตนเองของ Brian Tracy เช่นเดียวกันนะคะ ของ Brian Tracy เช่นเดียวกัน อีกสองเล่มที่อยากแนะนำใครที่อยากเริ่มที่จะลงทุนละ อยากที่เริ่มมีเงินละ อยากที่จะลงทุน เล่มนี้ที่เออยากให้อ่านเป็นเล่มแรกนะคะ ก็คือเรื่องของบทเรียนคุณค่าความสุขและการลงทุนนะคะ ของดรนิเวศ เหมวชิรวรากรนะคะ เล่มนี้เลยนะคะ เป็นเล่มที่อยากให้อ่านเรื่องของการลงทุนค่ะ เมื่อเรามีความรู้เรื่องของการเงินการลงทุน เราจะมีความสุขได้อย่างไร เราต้องลงทุนแบบมีความสุขได้อย่างไร เดี๋ยวเอทำรีวิวหนังสือเล่มนี้ให้ให้เช่นเดียวกันนะคะ เล่มนี้เออ่านจบแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวรีวิวให้ดีมากๆ อีกเล่มหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เพิ่งอ่านจบไปก็คือของคุณปู่บัฟเฟต บัฟเฟตโซรอสแต่คุณปู่ไม่ได้เขียนเล่มนี้นะ แต่เป็นคนเขียนก็คือ มาร์ค ไทเออร์นะคะ มาร์ค ไทเออร์เป็นคนเขียน บัฟเฟตโซรอสลงทุนถูกนิสัยยังไงก็ชนะอ่าจะเป็นของนักลงทุน สอง คนก็คือ บัฟเฟตกับโซรอสนะคะ วอร์เรน บัฟเฟตกับจอร์จ โซรอสเล่มนี้เลยนะคะ อยากแนะนำหาซื้ออ่านหนานิดนึง แต่อ่านเข้าใจง่ายค่ะ อ่านเข้าใจง่าย แล้วก็เดี๋ยวเอจะทำรีวิวหนังสือเล่มนี้ให้เช่นเดียวกันนะคะ จะพูดในเรื่องของอุปนิสัยแห่งชัยชนะ ยี่สิบสาม ข้อของนักลงทุนค่ะ ของนักลงทุน ใครที่อยากเป็นนักลงทุนที่ลงทุนระยะยาว และได้กำไรระยะยาวแบบคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นะคะ ก็ติดอ่านหนังสือเล่มนี้ได้เลย เดี๋ยวเอทำรีวิวให้นะคะ โอเค ก็จะทั้งหมดนะคะ มีทั้งหมดกี่เล่ม หลายเล่มเลยเป็น สิบ เล่มนะคะ แล้วก็มีหนังสืออีกหลายเล่มที่เกี่ยวกับเรื่องของนิสัย เปลี่ยนแปลงนิสัยเรื่องของการเงิน เอก็จะทยอยทำรีวิวให้นะคะ ฝากไว้นะคะสำหรับหนังสือที่อยากอ่านกันนะคะ ทั้งหมดเลย แล้วก็เอมีลิงก์นะคะ ใครที่อยากอ่านหนังสือ มีทั้ง อีบุ๊ก มีทั้งหนังสือที่สามารถที่จะสั่งซื้อออนไลน์ได้ สามารถสั่งซื้อออนไลน์ที่ใน description ของ เอ ได้เลยนะคะ เอมีลิงก์ให้ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสามเล่มนี้ Money หนึ่งศูนย์หนึ่ง Money Summary แล้วก็ Money Mastery นะคะ ทั้งหมดนี้ เอมีลิงก์หนังสือให้ แล้วก็มีร้านหนังสือชั้นนำที่ไปหา ซื้อได้เลยนะคะ ถ้าไม่มีเวลาซื้อออนไลน์แล้วก็มีส่วนลดด้วยนะคะ เอปัก ลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ มีลิงก์ทั้งหมดหลายร้านเลย ไม่ว่าจะเป็น ซี เอ็ด Book NanmeeBooks บี ทู เอส Naiin Kinokuniya ไป ลองคลิกดูได้นะคะ แล้วก็ไปสั่งซื้อออนไลน์ได้เลย มีส่วนลดมากมายเลยนะคะ ลดตั้งแต่ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ บางร้านมีบางร้านที่หนังสือที่มีโปรโมชั่นต่างๆ สามารถลดเยอะกว่านั้นอีกก็ไปลองดูนะคะ ไปลองดูได้นะคะ สั่งซื้อออนไลน์ได้เลยสะดวกนะคะ สะดวกหรือไปซื้อในร้านหนังสือก็ได้นะคะ ก็แนะนำไว้นะคะสำหรับหนังสือทั้งหมดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้เป็นสิบเล่มอ่ะ เป็นสิบเล่มเลยนะคะสำหรับสำหรับวันนี้นะคะ ก็อยากแนะนำไว้นะคะสำหรับหนังสือ เรื่องของการเงินใครที่อยากเริ่มต้นมีความรู้เรื่องของการเงินหรือถ้าใครอยากที่จะเรียนกับ เอ นะคะ เอก็มีคอร์สที่ชื่อว่าคอร์สการเงิน สามร้อยหกสิบ องศา คอร์สนี้คุณจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ mindset ในเรื่องของการเงิน อย่างที่เอเล่าให้ฟังค่ะว่าเอเคยเป็นหนี้มาก่อน แล้วก็ไม่มีเงินเก็บไม่มีเงินออม แล้วมาเปลี่ยนแปลงได้อย่างไร เริ่มต้นจากเรื่องของ mindset ก่อน หลังจากนั้น mindset วางแผนการเงินแบบไหน การวางแผนการเงินส่วนบุคคลอย่างไร เมื่อ รายได้ไม่พอหารายได้เพิ่มได้อย่างไร เมื่อมีเงินแล้วทำให้เงินงอกเงยได้อย่างไร คอร์สนี้เป็นคอร์สที่เอเอาจากประสบการณ์จริงของ เอ มาถ่ายทอด แล้วก็แบ่งปันนะคะ แบ่งปันในเรื่องของการทำให้เราปลดหนี้ได้ มีเงินใช้ มีเงิน ดูแลตัวเองนะคะ วางแผนการเงินอย่างดี มีเงินงอกเงยค่ะ ก็ฝากไว้นะคะสำหรับคอร์สของ เอ คอร์สการเงิน สามร้อยหกสิบ องศา ใครที่อยากที่จะลงคอร์สก็ add เข้ามาที่ ไลน์ ของ เอ ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้ง คิว อาร์ ไว้ให้นะคะ ทิ้ง คิว อาร์ แล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ ตาม description เลยนะคะ โอเค ฝากไว้สำหรับวันนี้ค่ะ ช่อง Coach A สอนการเงิน การเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิต Coach A Easy Money